บอกไป
อืม
ไป ไปแป๊บหนึ่งนะขอเอามาแตะให้ให้แป๊บนึง เฮ้ยไม่มาแป๊บนึงขอแตะไหม
ไปเลยนะ
ไม่หน่อยสิ โบ๊ทอย่าเพิ่งสิ
หมาตีนได้ต้องเก็บก่อน
ทำไมเนี่ยมาหายดิ นายทำมาหาย
เอ้าไม่ฉันไม่ได้ผิดอะไร อืม
เอาเลย
คือไปเฉียวเฉียบ อืม
ต้นไม้เดี๋ยวแวะหมู่บ้านกันนะ
โอเค โอเค
วัดใหญ่เราก็ไม่เว้นนะ บอกฟังกับกาเราจุดตรงไฟอ่ะแต่เราไม่แวะนะ เอาบักมันออกไปแล้วอีบัก เวียนดินอ่ะ
ไม่รู้ ฉันไม่ ฉันไม่ตอบอะไรตรงหรอก
ลาออกไปแล้ว
ไม่ตอบอะไรตรง
เจอจะเจอไปได้ รักที่เคยเผย เกาะร้อยได้ ขึ้นยังไง
พอถึงแปดหมื่นเมตร เดี๋ยวก็กลางคืนน่ะ บอกตามตรง
หมู่บ้านกูชาวไม่แวะหรอก เวลา
Starting Town ฉันเจอหมู่บ้านนะด้านหน้า
ดีดีดี เลย ถ้าเดินเดินจอดอยู่จอดไปหน้าอี
เบรก ฉันจอดแล้ว เดี๋ยวฉันขอไปเช็คก่อนว่าหมู่บ้านใหญ่หรือหมู่บ้านเล็ก หมู่บ้านเล็ก หมู่บ้านเล็ก ขอโทษไว้น้อง
โย
กีตาร์ของโปรดนายอ่ะ
ได้ดาบ
เฮ้ยเดี๋ยวหยุดยิงสิ
นี่อะไรไม่มี อ้าวจะมาบ้าทำไม
เอ้า ตัวธนาคารอยู่ไหนอะ
มาเก็บฐานให้หน่อยดิมาเก็บฐานมัน
นั่นไง
อะไรเก็บฐาน ทองของเราเนี่ย
ทาน แล้วก็ทาน อืม
มาเดี๋ยวใส่รหัสเอง
ตอบตามตรงไม่ได้พูดผิด ต้องรีก
เราไม่ได้พูดผิดเลย
รีโหลดกระสุนใหม่อีกโอ๊ย แล้วนั้นมีอะไร
ก็ยิงบอล ยิงบอลก่อน ทองก่อน
กระทองหนึ่งเอาไปทั้งหมดทั้งหมดนี้เอาไปเลยนาย ชอบแก ทอง เนี่ยยังไงก็พบหมู่บ้านอยู่เดียวมันต้องมีเก้าอี้เนี่ย
เออ นายไปใส่เชื้อเพลิงนะ
มาเช็คแต่ละม่าน นายฉันฉันขอเช็คแต่ละม่านก่อน ซอมบี้ที่ตายอยู่ตรงนี้
อะไรไม่เอาเชื้อเพลิงอ่ะตัวนี้เป็นเป็นเชื้อเพลิงอ่ะ
เอาแป๊บนึงขอเช็คก่อน ปืนลูกซอง โอ้โห เล่นนานกว่าจะเจออันนี้ เฉย
ฉันมานั่งเก้าอี้ตรงนี้นะฉันมานั่งตรงนี้เนี่ย อ่ะ
อือฮึ ไม้ตัวเนี้ย
เออจริงว่ะ เก้าอี้ของเราเราขอแปะเก้าอี้ของเรา
อืม ไปเลยก้อนหนึ่ง
เก้าอี้มันอันเล็กอ่ะเอา
ไปเลยก้อนหนึ่ง
งั้นหนูนะขอเอาเก้าอี้เข้าไปก่อน ออกหลบ หลบตรงนี้แหละ
เมื่อกี้ซอมบี้มันมีชีวิตขึ้นมาเหรอ
ทำไมชอบนายชอบเหยียบ
เนี่ย
ว่าคนขี้เกียจ
ฉันไม่อยากตัว
โยคะ
ลิงกังกูลิโลลิโลลิวาเชลิงกังกูลิงกังกู เออ มาถึงแล้ว
จอดจอดจอด
ตีสาม เพิ่งตีสาม เพิ่งตีสาม นายเมื่อกี้ฉันเกือบโดนฟ้าผ่าแล้ว แล้วมันฆ่ามา
มาป้าย
มานี่เร็วมานี่เร็ว
อะไรอ่ะ
ดู ก่อน นายนายเข้ามา
อ๋อรัฐบาลลูกตาจะเปิดอยู่
อ๋อมันสาเหตุคือ คือฉันจะเอาไปขายฉันจะขายทองใช่ฉันจะขายทองอ่ะแล้ว อยู่ดีๆฟ้าผ่ามันก็มาผ่าม้าเฉย เสร็จสมบูรณ์ได้กลายเป็นเชื้อเพลิง
นายอย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไป ขอไปดูของก่อนนะมีของอะไร ก็บอกว่าอย่าเพิ่งไป
อ๋อจริงอ๋อลืมว่า
โอเคไม่เชื่อฟังออกแบบแล้ว
มีซอมบี้ที่ติดตัวมานี่ก็ ดูเราไปเสียเอาไปเลยนะ มาติดแขน ออปติมัสไทม์อ่ะ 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 ออปติมัสไทม์
แล้วไป
นายมาดูก่อนมานายมาดูก่อน ดูตรงนี้
อะไร ฮะ
แล้วดูจากตรงนี้
อืม
ซอมบี้มีชีวิตเหรอ ไปเลยไหม
ไปเลย เบิกเบิกเบิก
เอ้า
เก่งเล่นเก่งเล่น
อ๋อ หรือว่าแกล้งจริง
อยากอยากรู้ว่าต้นไม้จะมีสติไหม
กำลังขับรถไฟอยู่ดีๆอยู่ดีๆก็ปับระเบิดเฉย
ก็อยากรู้ว่าต้นไม้จะมีสติไหมอยากทดลองดู
แม่บอกให้ลงไปตอนเที่ยง
แต่ต้นไม้ไม่มีสติอะไรเดียว
อืมตาแบบเสร็จสมบูรณ์ ลากขาไปอย่างนี้
ต้นไม้
ไม่ไม่นึกว่าจะขาหักมั่งเหรอ
ซื้อแบนเดดอ่ะซื้อแบนเดด
หรอ เตะขาให้มันกลับไป
ว่าติแบนเดด บอกเลย
ไม่ ไม่ได้มอง
แล้วตอนนี้นายอัดคลิปอยู่เหรอ
ไม่ได้มอง
ตอนนี้นายอัดคลิปอยู่ใช่ไหมอ่ะ
อัดคลิปอยู่
งั้นมันมีคลิปใน YouTube หรือ TikTok อะไรอัดคลิปใน YouTube หรือ TikTok
ฉันฉันสามารถเห็นได้ตั้งด้านล่างได้เมื่อกี้ เนี่ยใต้ด้านล่างมันเหมือนมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
จริงเหรอ
รถไฟครั้งๆที่มันตกรางอยู่แล้วมันไปได้ไง ชุบชีวิตฉัน
รถไฟตกรางเฮ้ย รถไฟตกราง
โอเคเลิกแกล้งได้แล้วชุบชีวิตฉันเร็ว
เราไม่เคยเห็นรถไฟตกรางเลย
ชุบตรงไหนก็ได้เรื่องของฉัน
ตรงไหนก็ได้เรื่องของฉัน
เราไม่เคยเห็นรถไฟตกรางแบบเนี้ย นายขอถ่ายรูปไปให้พี่กันดูนะ ว่ารถไฟตกราง
เปิดเปิด
นายเราขอถ่ายรูปไปให้พี่กันดูก่อนว่ารถไฟตกราง
ปืนเนี่ยเป็นอาวุธสำคัญมากเลยนะสำคัญ อันเนี้ยพวกไม่ต้องสำคัญละ ออกไป เฮ้ย
โอเคนะส่งรูปไปเสร็จแล้ว รถไฟตกราง
ไปไปไป
รถไฟตกรางได้ไงน่ะไม่รู้เลยอะ
ไปเถอะได้แล้วไปเถอะไปเถอะ
มันจะไปได้จริงเลย โอ้โหรถไฟตกรางจะไปได้อยู่เหรอ ไอ้เพิ่งเห็นรถไฟตกรางครั้งแรกเหรอ
ไม่รู้แต่ไปขอไม่ได้
โหเห็นครั้งแรกจริงๆรถไฟตกราง
อือหือ
ไปหมู่บ้านเปล่าแวะแวะแวะดูแวะดูหมู่บ้านเนี่ย
ตอนกลางคืนน่ะ เดี๋ยวซอมบี้หนักมากเลยนะ
เอ้า เอ้าเดี๋ยวค่อยแวะเงินตอนกลางคืนอ่ะ
เดี๋ยวค่อยแวะตอนเช้าใช่ไหม
รถรถจะบินบินอยู่ เออตอนเช้าไม่ได้แวะไปเลย
มันเข้าได้หรือเปล่า
เอ้าคือหมาป่านายอย่าเพิ่งออกไปเดี๋ยวโดนหมาป่าตก
รูเล็กนิดเดียวก็เข้าได้อยู่ดี มาบ้าดีกว่า
เข้ามาดิโดนโดนหมาป่าตกเลยไม่ชินนะไม่แวะแดง
ถ้าหมาป่าฉัน
ยิงหมาป่าหน่อยยิงหมาป่า
เรียกได้ว่าเป็นบอส เป็นตัวที่แข็งแกร่งมาก
เพราะกระต่ายแข็งแกร่งกว่านาย แต่ชนะเลย แข็งแกร่งกว่าไฟ
ก็ใส่ชุดของไง
ไม่ได้ใส่
เห็นแขนอะมาเห็นแขนหมาป่ายักษ์อะ มันกำลังทำอะไร
ซื้อมาป้ายักษ์เข้าปากเลยเชียร์ครั้งเดียวให้หมดเลย
พี่พี่ยังมี
เออตอนนั้น
มันมาแล้ว เกลือ ไปเดี๋ยวครั้งเดียวตาย
แล้วมาจะออกไปทำไม
โอ้ยฉันโดนหมาป่ากระทืบ
แล้วจะออกมาทำไม
นายช่วยฉัน โอ้มันหมู่บ้านใหญ่ไหม
เราเคลียร์คนเดียวเก่งเราเคลียร์เก่งไง
กลางหรือใหญ่วะ ใหญ่
เห็นใหญ่เลยโคตรลึกอะ
นายเอาตัวรอดให้ได้นะถ้าเกิดใน
แล้วมากับเราแต่ทำไมเราจะกระโดดหนี
วัดวัดวัด ก็ไม่ได้ใหญ่มาก บลัดบลัดบลัด
แล้วมาคือร้านไบบิดไหม
เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว กินกินตอนเที่ยง เดี๋ยวฉันขอจบคลิปด้วย สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปประมาณเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย